ไหมหนอ เที่ยวนี้บอกว่า
เจ้าแม่เพชรแสงทองกับศรชัยทัพนาวาครับ
ไม่กับสายน้ำสลับร่องน้ำให้เที่ยวนี้ไปเที่ยวดีกาว่ากันตรงนี้ เรื่อง จบ ศรชัยทัพนาวานั้น มาร่วมช่วยงานพี่น้องชาวอำเภอราษีไศล ก็ถือว่าสะบักสะบอม ตัวเรือรถเทรลเลอร์
จุดนี้ตามเอาเลยเว้ยคู่นี้จะเป็นยังไงลงน้ำแดงนะครับเจ้าแม่เพชรแสงทองมาเจอกับใครไม่เจอมาเจอกับศรชัยทัพนาวาร่องน้ำน้ำเงินเอาเลยเว้ยร่องน้ำน้ำเงินต้องตี ไปแบบตีไปแบบมั่นใจหรือไม่มั่นใจนะครับเอาเลยเว้ยเจ้าแม่เพชรแสงทองเริ่มเปลี่ยนขึ้นไปเริ่มเปลี่ยนขึ้นไปนิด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 โอ้จับเปลี่ยนขึ้นไปขึ้นลำเรือได้หรือไม่ได้ขึ้นลำเรือได้หรือไม่ได้ผ่านไปนะครับ200 เมตรผ่านไป200 เมตรเอาเลยเว้ยเอาเลยว่าเริ่มตีแล้วเริ่มตีนะครับตีจะเทียงตามไปแล้วศรชัยนะครับทัพนาวาตีไปจะตีแล้วปลอดภัยได้หรือไม่ได้
เอาละครับพายกันมา150 เมตรโดยประมาณแล้วครับมาดูตรงนี้ มองซ้ายมองขวาศรชัยทัพนาวาก็บอกว่าเฮ้ย แบบนี้แต่เบอร์เจ้าแม่เพชรแสงทองก็บอกว่าขอเที่ยวเดียวจบรู้ว่าตัวไม่รอแต่ใจไม่รอแล้วครับในเมื่อดีกีจากสนามอำเภอราษีไศลเทศบาลตำบลบัวหุ่งพี่น้องชาวบ้านบัวหุ่งครับเจ้าแม่เพชรแสงทองเที่ยวนี้ขอพายสู้กับทางด้านของศรชัยทัพนาวาในร่องน้ำน้ำเงินก็ค่อยๆพายประคับประคองดูชั้นดูเชิงกันละครับเที่ยวนี้ไม่น่ามีปัญหาก็คงจะไม่ว่ากันในรอบชิงชนะเลิศนะครับในนามของเจ้าแม่เพชรแสงทองและศรชัยทัพนาวาครับเอาละครับประคับประคองกันมามองซ้ายมองขวาเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังบ้างเสียท้ายบ้างเจ้าแม่เพชรแสงทองก็ไล่ตามไล่หิ้วในฝั่งของศรชัยทัพนาวาศรชัยทัพนาวาก็พายแรงแซงหนีตะคุ่มไล่ตะคุ่มออกมาแล้วบอกว่าศรชัยไปก่อนแล้วเจ้าแม่เพชรแสงทองเพชรแสงทองตามมาติดๆแบบนี้ก็ไม่น่ามีอะไรในกอไผ่นะครับแล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัย โอ้โหขอเที่ยวเดียวนะครับ ยาวแค่
ครับ
เรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินศรชัยทัพนาวาร่องน้ำน้ำเงินศรชัยทัพนาวา เป็นเรือชนะครับ เพราะฉะนั้นการแข่งขันในคู่ที่